ดาก้อนบอลเริ่มต้นการตามหาความรักและเดินทางผ่านสวรรค์ตอนที่ สามร้อยยี่สิบเก้า เมื่ออยู่ชู่ถูกบังคับให้เข้าไปในสุสานของจักรพรรดิองค์แรกโดยกลุ่มคนพวกเขาวางประตูสุสานขนาดยักษ์ที่เรียกว่าหินทำลายมังกร จากนั้นเธอและหยี่เสี่ยวฉวนก็ไม่สามารถพบกันได้อีก แม้ว่าพวกเขาจะไม่สามารถพบกันได้อีกต่อไปแต่หยี่เสี่ยวฉวนและยูชู่ก็ยังสามารถสนทนากันได้ข้ามหินทำลายมังกรและระหว่างการสนทนายูชู่ก็บอกกับยูชู่ว่าเธอได้กินยาเม็ดอมตะไปแล้ว และมีอีกสองคนที่กินยาเม็ดอมตะไปแล้วคือจ่าวเกาและหลี่ซือ หลังจากฟังเรื่องราวของยูชู่แล้วหยี่เสี่ยวฉวนก็รู้สึกอย่างแรงกล้าว่ามีบางอย่างผิดปกติ เพราะจ่าวเกาและหลี่ซือได้ตายไปพร้อมกับหูไห่แล้วหากคนสองคนนี้กินยาเม็ดอมตะจริงๆแล้วพวกเขาจะไม่รอดได้อย่างไร แต่หยูชู่บอกกับหยี่เสี่ยวฉวนอย่างชัดเจนว่าสิ่งที่เธอกินเข้าไปนั้นควรเป็นยาเม็ดอมตะที่แท้จริงเพราะเธอไม่สามารถตายได้แม้ว่าเธอจะอยากตายก็ตาม หากหยูชู่ไม่โกหกก็มีคำอธิบายเพียงข้อเดียวเท่านั้นเม็ดยาอมตะที่จ่าวเกาและหลี่ซือหยิบมานั้นเป็นของปลอมถ้าใช่เม็ดยาอมตะอีกสองเม็ดอยู่ที่ไหน ในท้ายที่สุดหยี่เสี่ยวฉวนซึ่งไม่สามารถหาคำตอบได้จริงๆก็สามารถกลับบ้านด้วยใบหน้าที่เสียไปหลังจากเสร็จสิ้นการสนทนากับยูชู่ ในเวลานี้คุณสมบัติของไอ้สาระเลวของหยี่เสี่ยวฉวนถูกเปิดเผยอย่างสมบูรณ์ เขาเพิ่งพูดคำหวานกับยูชู่และรีบไปมีสัมพันธ์โรแมนติกกับลู่จื้อทันที และเมื่อพวกเขามีความสัมพันธ์โรแมนติกกันหยี่เสี่ยวฉวนก็เรียกชื่อของยูชู่ซ้ำแล้วซ้ำเล่าแต่ในหูของลู่จื้อเธอได้ยินชื่อของเธอเองและทั้งหมดนี้เป็นผลงานของเป้ยไคและคนอื่นๆอย่างไม่ต้องสงสัย มันแตกต่างอย่างมากจากพล็อตในประวัติศาสตร์อย่างเป็นทางการเมื่อกองทัพของเซียงหยูมาถึงเซียนหยางหลิวปังก็ริเริ่มมอบเซียนหยางให้กับอีกฝ่ายและเมื่อเขาจากไป เขาก็จัดการทุกสิ่งทุกอย่างในพระราชวังเซียนหยางจนหมดสิ้น อย่างไรก็ตามเซียงหยูผู้ซึ่งมีลักษณะนิสัยใจกว้างไม่ได้เกลียดหลิวปังเพราะเขาได้พระราชวังเซียนหยางที่ว่างเปล่า ในทางตรงกันข้ามเขาจัดงานเลี้ยงใหญ่ให้เขาอย่างสุภาพที่หงเหมิน และในงานเลี้ยงหงเหมินแผนการของงานเลี้ยงหงเหมินในประวัติศาสตร์อย่างเป็นทางการไม่ได้ปรากฏเลย หลังจากเรียนรู้เกี่ยวกับงานเลี้ยงหงเหมินแล้วเป้ยไคและคนอื่นๆก็ได้เข้าใจแล้วว่าในโลกนี้บุคคลที่ต้องการปรับเปลี่ยนหนังสือประวัติศาสตร์ก็คือฮั่นเกาจู่ในอนาคตหลิวปังซึ่งตอบสนองต่อคำพูดเก่าๆสองคำที่ว่าผู้ชนะคือราชาและผู้แพ้คือโจรและหนังสือประวัติศาสตร์เขียนโดยผู้ชนะ ใช่แล้วผู้ร้ายที่ทำให้ประวัติศาสตร์ของราชวงศ์ฉินตอนปลายและราชวงศ์ฮั่นตอนต้นในโลกนี้เบี่ยงเบนไปจากเนื้อหาประวัติศาสตร์ของโลกอื่นๆเล็กน้อยอาจเป็นหลิวปังในโลกนี้ ต่อมาสิ่งที่เป้ยไคและคนอื่นๆคาดหวังก็เกิดขึ้นอย่างที่คาดไว้หลังจากเซี่ยงหยูเข้าไปในเซียนหยางเพียงหนึ่งเดือนต่อมา พระราชวังอาฟางที่ยังสร้างไม่เสร็จ และอาคารชั้นล่างของสุสานจักรพรรดิองค์แรกก็เกิดไฟไหม้โดยไม่ได้เตือนล่วงหน้า ไม่เพียงเท่านั้น แม้แต่พระราชวังในพระราชวังเซียนหยาง ซึ่งเป็นสถานที่วางตำราโบราณของราชวงศ์ฉินก็เกิดไฟไหม้ขึ้นอย่างไม่สามารถอธิบายได้ และหม้อดำที่บรรจุสิ่งโสโครกเหล่านี้ก็ถูกวางบนหัวของเซี่ยงอยู่โดยธรรมชาติ ส่วนใครคือผู้ร้ายของไฟทั้งสามนี้ นั่นเป็นเรื่องของความคิดเห็นโดยธรรมชาติ ในทำนองเดียวกันเซี่ยงหยูผู้มีอุปนิสัยกล้าหาญไม่สนใจคำกล่าวหาและความอยุติธรรมของฝูงชน หรือไม่ก็ตรงไปหาคนเหล่านั้นแล้วทุบตีพวกเขา ด้วยวิธีนี้หลิวปังจึงมีโอกาสสร้างภาพลักษณ์แบบแผนของเซี่ยงหยูว่าเป็นคนหยิ่งผยองและหงุดหงิดในสายตาของโลก การพิชิตศัตรูโดยไม่ต่อสู้เป็นทางเลือกที่ดีที่สุด ประโยคนี้เป็นคติประจำใจที่หลิวปังในชูมักกล่าวถึง ในทางกลับกันด้วยเหตุผลบางอย่างแม้แต่หยี่เสี่ยวฉวนยังเชื่อในแบบแผนของเซียงอยู่ในโลก ดังนั้นครึ่งปีหลังจากไฟในพระราชวังเซียนหยางดับลง เขาก็พาครอบครัวทั้งหมดของเขาและออกจากเมืองเซียนหยางอย่างเงียบๆ หลังจากออกจากเมืองเซียนหยางยีเสี่ยวฉวนก็พาครอบครัวทั้งหมดของเขาและตรงไปที่สู้และยอมจำนนต่อราชาแห่งฮั่นหลิวปัง แม้ว่าหลิวปังจะไม่กล้ามาและจำหยี่เลิกและหยี่หญิงได้ เขาก็ขอให้พี่ชายและน้องสาวเรียกเขาว่าอาหยี่ เสี่ยวฉวนไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ดูเหมือนว่าเขาจะลืมไปว่าหลิวปังใส่ร้ายเขา ดังนั้นหลังจากมาถึงสู้เขาจึงปฏิบัติต่ออีกฝ่ายเหมือนพี่ชาย หลังจากมาถึงสู้หยี่เสี่ยวฉวนและครอบครัวของเขาหลิวปังต้องการพบกับหลู่จื้อหลายครั้งอย่างลับๆ แต่ทุกครั้งเขาก็ได้รับการปฏิบัติแบบเดียวกับเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมา เขาถูกกลุ่มคนที่ไม่รู้จักใส่ถุงก่อนที่เขาจะเข้าใกล้ประตูคฤหาสน์หยี่ จากนั้นเขาก็ถูกตีและเตะ หลังจากถูกตีลิวแบงซึ่งเป็นราชาแห่งฮั่นอยู่แล้วก็ไม่กล้าทำเรื่องใหญ่โต หลังจากถูกตีติดต่อกันถึงสิบเจ็ดครั้ง เขาก็ไม่กล้าเข้าใกล้คฤหาสน์อีอย่างเปิดเผยอีกเลยต่อ มาภายใต้แนวทางที่คดโกงของลิวแบงและกลุ่มที่ปรึกษาหม้อดำจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ ถูกวางบนหัวของเซียงยูทีละใบจากนั้นทหารของเวสเทิร์นชูก็ไปหาชูทีละคน เมื่อฮันซินผู้ถือหอกภายใต้การบังคับบัญชาของเซียงยูมาที่เต็นท์ของลิวแบง การต่อสู้ระหว่างเวสเทิร์นฮันและเวสเทิร์นชูเพื่อทางโลกก็เริ่มขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ ในสี่ปีต่อมาของการต่อสู้เบไก่และคนอื่นๆได้เห็นว่าเซียงยูมีโอกาสมากมายที่จะทำลายลิวแบงในคราวเดียว แต่เขาพลาดโอกาสครั้งแล้วครั้งเล่าเพราะความลังเลใจของตัวเอง ในที่สุดเมื่อเป้ยไคและคนอื่นๆถูกหลิวปังจับตัวไปทั้งเป็นแผนการของโลกนี้ก็ดำเนินไปจนถึงริมฝั่งแม่น้ำหูเจียง ใช่แล้วในโลกนี้ไม่มีแผนการอำลาสนมของฉัน เซียวเย่มาที่ริมฝั่งแม่น้ำหูเจียงกับเซียงหยู คุณป้าย คุณนายป้าย พวกคุณสองคนไม่คาดคิดมาก่อน พวกคุณสองคนก็มีวันนี้เหมือนกัน นี่คือเนื้อสุนัข ยี่สิบ กิโลกรัม ที่ฉันเตรียมไว้ให้พวกคุณอย่างระมัดระวัง พวกคุณสองคนสามารถเพลิดเพลินได้ช้าๆ ฉันจะไปพบราชาเซียงทันทีที่เสียงนั้นเงียบลง หลิวปังก็หันหลังให้เป้ยไคและคนอื่นๆด้วยอารมณ์ดี เมื่อหลิวปังหันหลังและจากไปทหารสี่คนก็เข้ามาทันทีพยายามบังคับให้เป้ยไคและคนอื่นๆกินเนื้อสุนัข ยี่สิบ กิโลกรัม เมื่อเห็นเช่นนี้ไคชาดีดนิ้วเบาๆ จากนั้นทหารทั้งสี่คนก็ไปกินเนื้อสุนัข ยี่สิบ กิโลกรัม ไปกันเถอะไคชา เราไม่สามารถเห็นการอำลาพระสนมของข้าได้ แต่เราสามารถชมการฆ่าตัวตายของหวูเจียงได้ เบลโลจับมือไคชา จากนั้นทั้งสองก็เดินเข้าไปหาทหารที่อยู่ใต้บังคับบัญชาของหลิวปังในสภาพที่มองไม่เห็น ในขณะนี้บนฝั่งแม่น้ำหวูเจียงทางด้านตะวันตกของฉู่นอกจากเซียงหยูและเซียวเย่แล้ว ยังมีทหารที่จงรักภักดีต่อราชาเซียงอีก ยี่สิบแปด นาย นอกจากนี้บนผิวน้ำของแม่น้ำหวูเจียง ยีเสี่ยวฉวนยังพายเรือลำเดียวไปที่ฝั่งอีกด้วย